คือจิตวิทยาสายดาร์กในการทําให้คนรู้สึกชอบคุณโดยอัตโนมัติแล้วชอบโดยไม่มีเหตุผลครับมันคือเทคนิคของการดีฟคอลลัชชั่นครับนั่นก็คือการที่คุณตั้งคําถามเกี่ยวกับความฝันครับนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยคุณมีความฝันอะไรบ้างคะนะครับคุณมีความฝันอะไรบ้างครับเป้าหมายของคุณอยากมีบ้านเท่าไรมีรถเท่าไรมีอะไรต่างๆพวกนี้พอเขาตอบมาเนี่ยให้คุณบอกเฮ้ยความฝันของคุณเหมือนฉันเลยนะครับ สมองของอีฝ่ายจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเพื่อนร่วมทางนี่คือพวกเดียวกันครับนี่คือคนที่มีความฝันแบบเดียวกันนี่มันคือกลุ่มก้อนจิตวิญญาณเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยสมองของอีฝ่ายจะรู้สึกผูกพันกับเราโดยอัตโนมัติโดยไม่มีเหตุผลครัถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรัก คุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิตคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นจิตวิยาที่ควบคุมความคิด ของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะฉั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บบาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอสนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุม แฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคนุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอาีโก้คุณเหลือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสนเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทาไมคนเหล่านี้ถึงมีสนเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะค,คุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึก ให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทําไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปากหัวปา๊มือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟนนะครับเพราะนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับคู่ความให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ like at, at l i e น์แอด e อ o ลโอน r e ตองเะครับหรือแอดอันนี้ นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ